ของเขมรที่ว่าแน่เจอของแขกยังต้องอึ้ง ของเขมรที่จะทำให้มีผีได้ต้องใช้ส่วนผสมของที่มาจากผี เช่น เส้นผมผีตายโหง กระดูก เนื้อหนังบางส่วน เถ้ากระดูก น้ำมัน เทค่ะ น้ำมันผี ดินเจ็ดป่าช้า คือยังไงก็ต้องมีของเหล่านี้ผสมจึงเสกให้มีผีมาสิงสู่ แต่ของแขกที่จะเล่าในวันนี้แค่กระดาษที่ฉีกจากสมุดลงอักขระแค่ไม่กี่ตัว แต่ทำให้มีดวงวิญญาณผีมาสิงสู่ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีก่อน ตอนนั้นอาจารย์กฤษณะเพิ่งมาฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ชัยคีรี ตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้มาสอนที่สำนักใหญ่ แต่เปิดสำนักที่บ้านลูกศิษย์ที่ตรอกจันทร์ วันนั้นเป็นวันเสาร์ อาจารย์กฤษณะก็เดินทางไปเรียนตามปกติ คืออาจารย์จะมาสอนเฉพาะวันเสาร์เมื่อไปถึงบ้านลูกศิษย์ที่ตรอกจันทร์ พี่เจ้าของบ้านก็บอกว่าอาจารย์โทรมาบอกว่าติดธุระด่วนเลยไม่เข้า วันนั้นนับว่าโชคดีได้พบหลวงพ่อน้อย เจ้าตำรับเสกยันนูนบนมีดหมอ หลวงพ่อน้อยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแจ่ม วัดวังแดงเหนือ พอดีท่านเดินทางจากชัยนาทมาพักที่บ้านนี้ แล้วก็เจอหมอออสศิษย์อาจารย์ณรงค์รุ่นนี้ หมอออสพี่เขาเข้าสำนักก่อนหลายปี เขาได้วิชาอาจารย์ณรงค์ไปไม่น้อย สำหรับอาจารย์กฤษณะเพิ่งเข้าสำนักยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย นั่งคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง ก็มีหญิงวัยกลางคนอายุ 50-60 บอกว่าอยากมาพบอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ เมื่อแจ้งให้ทราบว่าอาจารย์วันนี้ไม่เข้า เขาสีหน้าผิดหวังอย่างรุนแรง หมอออสเลยถามว่ามาหาอาจารย์มีเรื่องอะไรหรือครับ เธอเลยเล่าให้ฟังว่าผัวของเธอไปมีเมียน้อย เพื่อนของเธอแนะนำให้ไปหาหมอแขกที่มินบุรี เธอก็ไปหาหมอแขกให้ทำพิธีให้ ปรากฏว่าผัวก็ไม่กลับ มีมาแค่ประเดี๋ยวประดาว แต่สิ่งหนึ่งนับว่าแปลก เดือนหนึ่งจะคิดถึงหมอแขกมาก ต้องแจ้นไปหาเอาเงินเอาทองไปประเคนให้ โดนมาเป็นปีแล้วเธอจึงคิดได้ว่า สงสัยคงโดนหมอแขกทำของใส่ตัวเธอแน่ จึงอยากมาหาอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ให้ช่วยถอนของหน่อย พอฟังเรื่องจบหลวงพ่อน้อยท่านมีความสงสารเพราะเธอมีหน้าที่ทุกข์ใจมาก ท่านจึงพูดกับหมอออสว่าออสเอ็งช่วยไล่ให้เขาหน่อย พอดีเขาเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายหลวงพ่อจะเป็นคนไล่เอง หมอออสจึงให้ผู้หญิงคนนั้นนั่งเหยียดเท้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตก แล้วหมอออสก็หยิบไม้เท้า อาจารย์ชุมมากล่าวคาถาบูชาครู แล้วเอาหัวไม้เท้ามาลากจากหัวไปปลายเท้าผู้หญิงคนนั้น พอถูกหัวไม้เท้าจะมีอาการเหมือนเจ็บปวดรวดร้าว บิดไปบิดมา ทำเอาอาจารย์กฤษณะตอนนั้นรู้สึกทึ่งตื่นตาตื่นใจ เพราะเคยเห็นแต่ในหนัง ไม่นึกว่าของจริงจะเป็นอย่างนี้ หมอออสลากลงไป3เที่ยวก็รู้ว่าของนั้นไม่ยอมออกจึงถามว่ามีของอะไรอยู่ที่ตัว เพราะไล่อย่างไรก็ไม่ออก เธอจึงปลดสายคาดเอวบอกว่า อันนี้หมอแขกให้ติดตัวไว้ พอหมอออสเริ่มทำใหม่ก็รู้สึกว่าไม่ออก จึงบอกว่ายังมีอะไรอีก เธอทำหน้าเหมือนนึกได้ จึงหยิบเศษกระดาษจากกระเป๋าเงินออกมา อาจารย์กฤษณะสังเกตดูว่าเป็นกระดาษที่ฉีกจากสมุดเป็นการฉีกแบบลวกๆรอยไม่เรียบ มีการเขียนอักขระเป็นภาษาใดก็อ่านไม่ออก แต่มีไม่กี่ตัวหมอออสจึงทำการลากใหม่ก็รู้สึกว่าออกแต่เหมือนยังไม่หมด หมอออสเลยถามหลวงพ่อน้อยว่าหลวงพ่อครับกับของพวกนี้ทำอย่างไรดี หลวงพ่อน้อยสั่งให้เอามีดหมอท่านทิ่มแทงที่ของนั้น เมื่อทิ่มแทงที่เชือกคาด ซึ่งขณะนั้นผู้หญิงคนนั้นไปนั่งพักที่เก้าอี้ยาว ผู้หญิงคนนั้นร้องกรีดเสียงดังลั่นบ้าน ทำท่าเหมือนเจ็บปวดสุดขีด ครั้งแรกนี่ว่าร้องดังแล้วนะ แต่ครั้งสองที่แทงไปที่เศษกระดาษผู้หญิงคนนั้นร้องกรีดดังกว่าเก่า และทำท่าเจ็บปวดมากกว่าเก่า สักพักหนึ่งเธอก็สงบ แสดงว่าของออกหมดแล้ว แล้วหลวงพ่อน้อยก็สั่งให้เอาของนั้นไปเผา แล้วไปทิ้งในชักโครก ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ แค่เศษกระดาษเขียนอักขระไม่กี่ตัว สามารถนำผีมาสิงสู่ได้